ถอดชุดกากี เข้าตู้แล้วนะ เมื่อถึงวันอำลา จากวรคนพายเรือจ้าง จากนี้ต่อไป ทิ้งไว้ให้เป็นความหลัง ส่งสิทธิ์ให้ไปถึงฝั่ง ถึงเวลาวางไม้พายแล้วเรา
สวัสดีค่ะป๋านิวัฒน์ยินดีกับป๋าด้วยนะคะที่ป๋าเดินทางถึงเส้นชัยโดยสวัสดิภาพ ขอให้ป๋าใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ จากใจครูใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย
คงไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลา ในวันเกษียณอายุราชการ ก็เช่นกัน ครูทุกท่านต้องมีวันนี้ แต่ก็รู้สึกใจหายกับคุณครูนิวัฒน์ คุณครูนิวัฒน์เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีและน่ารักมาก ไม่เคยลืมท่านเลยที่ท่านมาช่วยสอนงานวิชาดนตรี จนประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน นักเรียนสามารถได้เป็นตัวแทนนักเรียนแลกเปลี่ยนยาชิโย เพราะท่านเป็นคนที่สอนร้อง และช่วยกันกล่อมเกลาให้นักเรียนในวงดนตรีได้พัฒนาแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งวงในช่วงนั้น แต่ในใจท่านก็บอบช้ำ เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าท่านอยู่เบื้องหลังในการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ หนูไม่เคยลืม แล้วก็ยังตราตรึงและติดตรึงใจของหนู หนูก็ขอบคุณท่านมากจริงๆ ตลอดเวลาที่ท่านช่วยเหลืองานหนู ขอให้คุณครูนิวัฒน์จงมีกำลังใจที่เข้มแข็งและใช้ชีวิตมีความสุขในบั้นปลายชีวิตนะคะ และก็ขอความดีที่ท่านสั่งสมให้ลูกศิษย์เป็นคนดีของสังคม คงเป็นภาวะปัจจัยให้คุณครูใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุข หาใดเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏ เป็นหลักเรือง คอยย้ำเตือน ตราตรึง ตราบนิรันดร์ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครูนิวัฒน์นะคะ ที่ทำให้น้องๆในโรงเรียนมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มค่ะ หนิงขอให้คุณครูนิวัฒน์มีความสุขและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะพี่นิวัฒน์พลอยนะคะ ก็พี่นิวัฒน์เกษียณแล้วนะคะ ห้องพักครูก็คงเงียบน่าดูเลยค่ะ ขอให้พี่นิวัฒน์สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะ พี่นิวัฒน์ทำงานร่วมกันมา 10 ปี ขอบคุณความรู้ดีๆ เรื่องเล่าผีๆที่มอบให้มา ขออวยพรให้พี่มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้วยความเคารพรักนะคะ
ป้าป้าขา อายุ60แล้วนะ ป้าป้าขา ยังไม่ชราใช่ไหม ป้าใจดีมาทุกทียิ้มละไม คิดถึงเมื่อไรกลับมาโรงเรียนใหม่ได้ นะคะป้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวชิราพรโบราณนอกป.1/3 เลขที่ 17 ความประทับใจที่คุณครูนิวัฒน์สอนหนู ครูสอนสนุกเข้าใจง่าย ขอบคุณคุณครูที่ให้ความรู้กับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนของห้องป.1/6 ค่ะ คุณครูนิวัฒน์ เป็นคนพูดช้าๆ ทำให้หนู เข้าใจง่ายในเวลาเรียน คุณครูเป็นคนใจดี ไม่ดุ หนูจะเอาคำสอน ของคุณครู ไปใช้ ในตอนโต ขอให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ
ชื่อเด็กหญิงสุธิตาอยู่เย็น เลขที่ 26 ชั้นป.1/4 คุณครูนิวัฒน์สอนหนังสือหน้าที่พลเมือง หนูเอาความรู้ดีๆ ไปบอกผู้อื่น และ เอาไปปฏิบัติตน หนูขอให้ครูนิวัฒน์ร่างกายแข็งแรง มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในตู้อีก
คุณครูเป็นคนใจดีมากเลยค่ะ เวลาที่คุณครูสอนหนังสือ คุณครูจะพูดช้าๆ ทำให้หนูเรียนเข้าใจมากขึ้นค่ะ คุณครูอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
คุณครู ที่เคยแอบซึ้ง
หนูจะคิดถึงคุณครูเสมอค่ะ
แม้วันหนึ่ง แค่คิดถึง
ขอบคุณที่คุณครูสอนหนังสือหนูนะคะ
คิดถึงทุกคน แม้พาตนมาอยู่ในมุม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หนึ่ง
ผมชื่อเด็กชายสุกลวัฒน์อิ่มนาง
ที่เคยแอบซึ้ง
อยู่ป .1/4 ครับ
แม้วันหนึ่ง แค่
ขอขอบคุณคุณครูนิวัฒน์
คิดถึง
ที่อบรมสั่งสอน ให้ได้รับความรู้ ผมซาบซึ้งในคำสอนของคุณครู และจะนำไปปฏิบัติในอนาคตต่อไป ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณครูที่ให้ความรู้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีครับ คุณครูนิวัฒน์ คุณครูสอนดี คุณครูพูดจาดี คุณครูสอนดี คุณครูไม่ดุให้เด็ก เวลาสอนคุณครูถามว่าทำได้ไหม เด็กๆก็ถามว่าทำได้ครับ ผมชอบคุณครูนะครับ สวัสดีครับ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงนะครับ
วัดอยู่เราดีใจ คุณนิวัฒน์เกษียณไป เราคิดถึง
เก่งมากๆเลยครับ ทำให้ผมมีความรู้ แล้วผมจะเอาความรู้นี้ไปใช้ตอนโตครับ สวัสดีครับ Teacher นิวัฒน์ Happy very much I love you Thank you Bye bye สวัสดีครับ
คือผู้ให้ชี้นำแนวทางชีวิตเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของเด็กๆทุกคน สั่งสอนให้พวกเรามีความรู้ ขอบูชาพระคุณครูผู้เสียสละ จากนี้ขอให้คุณครูมีความสุขหลังเกษียณ สุขภาพแข็งแรง พวกเรา รักคุณครูจากนักเรียนห้องป.1/1 ทุกคน ครับ
นี้เจ้าเดินต่อไป ปรารถนาให้ศิษย์เจริญรุ่งเรืองคือความหวัง ต่อเนื่องจากอุดมการณ์ที่ตั้งใจไว้ สิเป็นคนดีเหมือนเติมบัญชีให้กับหัวใจ จะขอเอามาเก็บไว้เบิกชาเวลาคิดถึงมองชุดกากี ในตู้กี่ครั้ง ให้คิดถึงเส้นทางผ่านมาพาใจซาบซึ้ง คิดถึงทุกคน แม้พาตนมาอยู่ในมุมหนึ่งเพื่อนครูที่เคยแอบซึ้งแม้วันหนึ่งแค่คิดถึง กัน คิดถึงทุกคน แม้พาตนมาอยู่ในมุมหนึ่งเพื่อนครูที่เคยแอบซึ้งแม้วันหนึ่งแค่คิดถึงกัน